กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขออนุญาตข้ามรีวิวเนมันยาวีดิกไว้สักนิดหนึ่งครับ เพราะว่า RAUL กอนซาเลสตัวนี้เนี่ยคนขอมาเยอะมากในคอมเมนต์แล้วก็ขอมาหลายวันมากๆแล้วนะครับ หลายสัปดาห์จำเป็นจริงๆ จะต้องทำให้คนที่เขาขอกันมาเยอะนะครับ รีวิวกันก่อนสำหรับตัวนี้เท้าซ้าย 5 เท้าขวา 4 Work Rate High Medium มี Finesse Shot มีเหนือชั้นนะครับ แล้วก็ค่าพลังก็กองหน้าปกติทั่วไปส่วนสูง 180 กำลังดีน้ำหนัก 66 ถือว่าเป็นกองหน้าที่ตัวค่อนข้างมาตรฐานแต่ก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็ก ราคาเม็ดแดงอยู่ที่ 190M โดยประมาณนะครับ หาซื้อกันได้ผมจะเอามาเล่นคู่กับอิลิกคันโตนาด้วยแผน 3-5-2 ตรงนี้นะครับ มีเนวันดาวิดิกอยู่ด้านหลังด้วยก็ดูไปพลางๆก่อนละกันนะครับ ขึ้นชื่อว่า RAUL กอนซาเลสหาช่องหาตำแหน่งยิงดีมาก แต่ควรจะเล่นหน้าคู่เป็นยังไงไปดูใน Head to Head 2 เกมกันครับ
ถ้าใครชื่นชอบการทำคลิปของผมนะครับ ก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่การสมัคร Membership กันเลยนะครับผม ก็มีสิทธิประโยชน์มากมายรวมถึงช่องแชทก็จะมีนี่เลยครับ ตราสัญลักษณ์มังคุดอยู่ท้ายชื่อด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนด้วยนะครับ
มาดูกันที่เกมแรกครับ อย่างที่ผมพูดไปข้างต้นคลิปว่า RAUL กอนซาเลสควรจะเอามาเล่นหน้าคู่เพราะอะไร 1 คือเขาเล่นหน้าเดี่ยวได้ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรครับ เพราะว่าด้วยรูปร่างของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็เก็บบอลค่อนข้างที่จะยากนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือด้วย skill ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการต่อข่ายจะเป็นการสับวิ่ง ไม่ได้ได้เปรียบฝั่งตรงข้ามเท่าไหร่ มันจะไม่เหมือนพวก เนี่ยคันโตนา ตอกไปโรนัลโดตอกไปโยฮันคราฟตอกไปนะครับ ตัวมันเนี่ย ลักษณะคล้ายๆตัวรอยิงซะมากกว่า มันจะใกล้เคียงกับเวสลีย์ชไนเดอร์ในทีมของผมนะครับ ที่ ครองบอลพอใช้ได้ แต่ว่าก็ไม่ได้มีความเร็วมากมายขนาดนั้นเวลาจับบอลเนี่ยถ้าเทียบกับพวกแรดฟอร์ดอะไรแบบนี้ตอกอะไรสู้ไม่ได้เลยครับ เนี่ยถ้าลูกแบบนี้แรดฟอร์ดทำได้นะครับ ในส่วนของราอูทำไม่ได้ คือความคล่องตัวในการเลี้ยงบอลไม่ค่อยมีตัวมันจะแข็งๆหน่อย แต่ว่าการหาพื้นที่หาช่องด้วยการเล่นหน้าคู่ ถือว่ายอดเยี่ยมมาก ใครที่เล่นหน้าคู่แล้วหาตัว ยืนตำแหน่งเพื่อจะยิง และใครที่ชอบเล่นปัดจอ ผมว่า
Newcastle
RAUL กอนซาเลสจะยืนอยู่ในตำแหน่งที่ท่านปัดจอได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับ
¿Se acuerdan que había peligro?
อ่ะ ค่าพลังเนี่ยวิ่งมัน130กว่าๆนะทั้ง speed ต้น speed ปลายแต่พอบวกกับการอัพไปแล้วมันจะอยู่ที่140กว่าจริงๆมันควรจะเร็วกว่านี้ด้วยรูปร่างของมันแต่ว่ามันช้านะครับ มันถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ช้าเลยกับค่าพลังที่ได้มา มันจะไม่เหมือนกับตัวแบบคันโตนาที่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยค่าพลังมันดูช้าแต่เอาเข้าจริงเนี่ยพอสับในเกมจริงๆมันเร็ว นะครับมันจะต่างกันตรงนี้เดี๋ยวจะให้ดูหลายๆช็อตครับที่ผมบอกว่าเอ้ย ความคล่องตัวมันน้อยแล้วมันดูช้าแต่มันไม่ได้ช้าขนาดที่แบบ ตัวอย่างแฮร์รี่เคนอะไรแบบนี้นะครับมันไม่ได้ช้าขนาดนั้นมันยังมีความเร็วอยู่บ้างแต่ว่าความคล่องตัวมันค่อนข้างที่จะน้อย
Máxima categoría del fútbol inglés.
แต่การยืนตำแหน่งดีนะครับเห็นไหมอยู่ในกรอบเขตโทษ
Hasta que vino
แล้วก็จะสลับตำแหน่ง
Deportivo
สวิตตัวกับทางด้านของหน้าคู่ของเราอย่างของผมมันเป็นอีริคคันโตนาใช่ไหมท่านผู้ชมมันก็จะมีการสลับแบบเนี้ยเยอะมาก เดี๋ยวมันจะมีข้อเปรียบเทียบให้เห็นเลยเวลาทางด้านของคันโตนาครองบอลและใช้ skill กับราอูครองบอลและใช้ skill มันจะต่างกันอันเนี้ยตอกไวนะครับแต่ว่า อันนี้ผมพลาดเองผมกะจะหักแล้วจะยิงด้วยขวา จริงๆเขาถนัดซ้ายนะครับผมอยากลองยิงขวาดูว่ามันจะได้ขนาดไหนแต่ว่าโดนเสียบมาจากด้านหลังก่อน ความเร็วเวลาตอกผ่านกองหลังถือว่าหลุดได้แต่ไม่ได้เร็วแบบที่เขาตามไม่ทันอ่ะถ้าเป็นพวกคันโตน่าพวกอาร์ไนตอเรสเอ็มปัปเป้โยฮันคราฟอะไรพวกเนี้ยคือถ้าต่อหายแล้วมันจะตามไม่ทันเลยอย่างแรดฟอร์ดเงี้ยตามไม่ทันเลยใช่ไหมครับแต่ราอูยังมีจังหวะที่ มันยึกยักยึกยักกับการใช้ skill อ่ะผมว่าตอนใช้ skill มันไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ เนี่ยคันโตน่ามันจะพลิกตัวไวอะไรไวเนี่ยราอู พยายามลองดูนะครับ หมุนตัวอะไรก็พอใช้ได้ แรดฟอร์ดเนี่ยคล่องสุดๆเมื่อคืนใครได้ดูบาร์นสลีย์ก็ 7-0 นะ สกอร์ไม่ค่อยน่าอภิรมเท่าไหร่แม้ว่าจะชนะก็ตาม จะยิงไป8ก็ไม่ได้
A ponerse de pie que la tiene Best.
เนี่ยราอูครับอยู่ในพื้นที่ที่ดี ลองยิงขวา ไม่แย่ครับแต่ว่าลูกนี้มุมผมยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยติด เซฟ เขาจะมีจังหวะที่ได้ตอกตลอดเลยเห็นไหมอันนี้เม็ดแดง25ผมว่าถ้า30มันจะได้ความเร็วกับความคมเพิ่มเติมมากกว่านี้นะท่านผู้ชม เกมนี้ยังไม่มีจังหวะปัดจอเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวดูเกมที่ 2 ผมพยายามลองปัดจอให้ท่านผู้ชมดูด้วยตำแหน่งการยืนของเขาอะ มันน่าเล่นการปัดจอมากๆเลย เพราะช่วงนี้มันเป็นแพทปัดจอเนาะใครที่ปัดเป็นมันจะกันยากพอสมควรครับอย่างราอูลูกนี้ นะตอกอะมันก็พอจะได้ครับเนี่ยเท้าขวาผมยิงเท้าขวาเรื่อยๆเลยนะ จริงๆเขาถนัดซ้ายนะท่านผู้ชม ปั่นเนี่ยคือลูกทีเด็ดของราอูนะ ก็ยิงได้ครับขวาก็ยิงได้ถ้าน้ำหนักมากพอไม่ได้แย่ไม่น่าเกลียดอย่าง2ตัวหน้าผมมันเป็นเท้า ขวา5ตัวหนึ่งก็คือคันโตน่าส่วนราอูก็เท้าซ้าย5ตัวหนึ่ง ก็ยืนในตำแหน่งที่สามารถยิงได้ทั้งคู่นะครับสลับกันไปสลับกันมา ลองดูใครเล่นหน้าคู่ผมว่าตอบโจทย์แต่ถ้าหน้าเดี่ยวผมว่ามันเล่นยากพอสมควร นะครับแต่ยืนตำแหน่งดีนะครับยืนตำแหน่งดี ใน Head to Head ผมให้อยู่ประมาณสัก 7 เล่นได้แต่ไม่ถึงขั้นโกงนะครับถ้าพวกโกงๆต้องไปพวก R9 อะไรแบบนี้ R9 แรดฟอร์ด ต่อโกงอยู่เนี่ยนะ มันไม่สามารถแบบใช้ตัวบางเหลี่ยมบางบอลได้เดี๋ยวไปดูเกมที่ 2 กันครับว่าการปัดจอที่ผมบอกเนี่ยมัน เอฟเฟกต์ขนาดไหน ดูกันที่เกม 2 เกม2ผมจะเล่นใน รูปแบบของการปัดจอซะเยอะนะครับเจอหลัง 3 เหมือนกันเขาเป็น 3-4-3 ส่วนผมเป็น 3-5-2 เนาะ ในส่วนของ manager ผมลองให้แล้วนะครับราอูกอนซาเรสอยู่ระดับปานกลางมีการส่งเยอะการยิงพอสมควรแต่ว่าไม่ได้โดดเด่นมาก ใครที่จะเอาไปถึง rank ล้านเล่นได้ครับสำหรับราอูใน manager นะเพราะว่าผมเอา 3-5-2 ลงและกำลังหาแท็กติก 3-5-2 ให้อยู่นะครับถือว่าเป็นอีกแผนหนึ่งที่เล่นใน manager ได้ค่อนข้างดีเลย นะเดี๋ยวรอรีวิวแผน manager 3-5-2 นะครับท่านผู้ชม กำลังทำให้อยู่ ยังไม่ลืมนะ manager แล้วก็เล่นวันเดียวกำลังจะแชมเปี้ยนแล้ว นะครับสำหรับการปรับทัพใหม่ไหนๆก็อัพมาถึง 105 แล้วก็เลยลองเล่น manager หาแผนไปพลางๆเนี่ยราอูครับเขาจะยืนอยู่ในตำแหน่งที่สามารถเล่นชิ่ง 1-2 ได้ แล้วก็หาจังหวะเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ดีนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมจะพยายามปั้นราอูเป็นพิเศษนะสำหรับเกมนี้นะครับ จริงๆตัวอื่นก็ยิงได้แหละแต่ว่าอยากให้เห็น วิธีการเล่นวิธีการยิงของเขาไปเลยเนาะราอูนะ วิดิกนี่วิดิกตัดบอลโอเคนะครับวิดิกผมเอา skill ใหม่นะ skill ที่ เล่นลูกกลางอากาศได้ดีนะครับความแข็งแกร่งเนาะ ร่างกายเขาก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยมันไม่จำเป็นต้องไป up tackle อะไรเพิ่มเติมละ ไป เนี่ยมันจะต่างจากคันโตน่านะท่านผู้ชมเห็นคันโตน่าเวลาสับหลอกแล้ววิ่งไหมมันจะฉีกกองหลังของฝั่งตรงข้ามได้แต่ถ้าเป็นราอูมันจะยากนิดนึงครับ กาจะไปเองลูกนี้ ราอูโดนบังอยู่นะ แต่เล่น 3-5-2 เล่นสนุกดีนะท่านผู้ชมลองไปเล่นดูสิแผนมันบุกสนุกดีแต่เกมรับก็จะเล่นยากนิดนึงนะ ผมก็เปลี่ยนแผนเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยเนี่ยเราเห็นไหมมันจะมีจังหวะแบบเนี้ยที่ตัวเขาเล็กแล้วพอเวลาโดนชนโดนอะไรมันจะไปต่อยากนะครับ กับการใช้ skill มันดูไม่โกงอ่ะเอาง่ายๆใครที่อยากเล่นตัว meta มันต้องตัวโกงๆหน่อยนะชิโนล่าอะไรแบบเนี้ย อุ้ยฟ้าร้องว่ะท่านผู้ชม โอ้ อยู่ๆฝนก็ตกฟ้าร้องระวังอัดไม่เป็นไรครับมี sound effect ไป เดี๋ยวดูเกมรับ เล่นยากจริง แต่ว่าเล่นได้
Controla la pelota Best.
อ่ะชไนเดอร์ครับ RAUL เนี่ยเล่น 1-2 กันเห็นไหมเราจะเข้ากรอบเขตโทษได้ดี หาเหลี่ยมเล่นเอานะครับ ครึ่งแรกไม่มีอะไร
Entregado 60 segundos más al partido.
การขยับปะดียืนตำแหน่งดีครับเดี๋ยวดูครึ่งหลังมีโอกาสได้ปัดจอมีโอกาสได้ยิงจะเป็นแบบไหนนะครับ
Va a mover la pelota el Manchester United desde el medio. Nos ponemos las pilas para arrancar.
แต่ผมว่าเล่นสนุกนะ 3-5-2 ใครเคยลองเล่นก็ มารีวิวแผนกันได้นะผมว่ามันเล่นสนุกมากเลย จังหวะเติมเกมจังหวะชิ่งขึ้นเกมขึ้นเป็นแผงเลยท่านผู้ชมดูดิ อันตูน่า อ่ะนี่ครับ RAUL ปึ๊บปัดปัง อันนี้เท้าขวาครับ ยิงเท้าขวาด้วยการปัดยิงเลย อย่างที่ผมบอกเขายืนตำแหน่งดีเขายืนตำแหน่งดี
En conjunto
นะเขายืนตำแหน่งดีเนี่ยเขาโฉบมาแล้วมันได้เปรียบกองหลังอีกตัวหนึ่งของเขาไปเลย
Que tenía que entrar, ¿eh?
นะครับ
Porque si no, con lo cerquita que estaba el arco era muy difícil errar.
ถ้าเราตั้งใจเคาะอ่ะใครที่ชอบครองบอลนะ แล้วเคาะเก่งๆผมว่า RAUL เขาจะหาช่องหาพื้นที่ยืนดีมากครับท่านผู้ชม แต่สำหรับผมอ่ะผมว่า
Mandado la pelota lejos.
ตัวอื่น ในราคาเดียวกันที่อาจจะ OVR น้อยกว่านี้ น่าจะดีกว่านะเนี่ยอ่ะ skill เห็นไหมมันวิ่งแล้วมันก็ไม่ได้ฉี่กองหลังเขาสักเท่าไหร่ครับ รูดิเกอร์เนี่ยจะดึงจังหวะมันก็จะไม่พริ้ว เนี่ยผมพยายามจะทำให้เห็นว่า มันฉีกไม่ได้มันไม่เหมือนตัวอื่นตัวอื่นมันจะฉีกได้ นี่แต่ว่ายิงเท้าขวา ที่เป็น4ยิงคมมากนะครับ หาพื้นที่ยิงดี นี่ผมยังไม่ได้ยิงซ้ายนะผู้ชมดูเลยนะ ยิงแต่ขวานะเนี่ย ยิงแต่เท้าไม่ถนัดนะครับเท้าไม่ถนัดยิงขนาดนี้เท้าถนัดไม่ต้องสืบนะเอาเขาออกนะฝั่งตรงข้ามแต่ว่ายังอยากให้ดูอยู่เพราะว่ามันยังมีอีกลูกหนึ่งที่ผมว่า มันก็ดูโกงๆนะสำหรับลูกยิงนะ ลูกยิงของเขานะครับไม่แทบจะไม่ต้องพลิกตัวเลยอ่ะมันยิงได้นะ ไปดูกันต่อครับเล่นกับบอทนี่แหละตัวเล่นเกมรับดีเลยบอทเล่นเกมรับดีมากครับ
Andrea Pirlo.
ช่วงนี้รีวิวแล้วเสียคลิปบ่อยมากนะครับเขาออกกันแบบนี้เยอะมากเลยครับ ผมไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะ บางทีก็ต้องเอาคลิปที่คลิปมันดูดีมันอธิบายได้หลายอย่าง แต่ว่าแบบเนี่ยช่วงท้ายๆก็ชอบออกกัน ก็เลยจำเป็นจะต้องเอาคลิปแบบนี้มาให้ดูนะเนี่ยดูลูกนี้ครับผมปัดเลยครับ ดูครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่า RAUL มันยิงดี หรือฟันเดอร์ซามันดูออกแนวโง่ๆครับ เพราะว่าฟันเดอร์ซาเวลาเจอลูกแบบนี้มันจะล้มตัวไม่ทันนั่นผู้ชม มันจะมีความช้าหน่อยๆนะครับ แต่ว่าปัดแล้วมันยิงเลยครับ ผมลองไม่หันจอนะเนี่ยไม่พลิกตัวแล้วปั่นยิงเลยครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะเอามาเล่น Head to Head ใน rank แค่เอาแค่ถึงล้านเนี่ย ผมว่าก็เล่นได้ถ้าคุณชื่นชอบในตัวของ RAUL กอนซาเลสนะครับ แต่ถ้าอยากได้ตัวโกง ผมถือว่า RAUL ไม่ใช่ตัวโกงเป็นตัวธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งอยู่ที่ประมาณสัก7คะแนนนะครับ แต่สำหรับ manager ผมว่าอยู่ที่ 7.5 ถึง 8 ได้เลยนะครับ เพราะว่ามีบทบาทสำคัญกับทีมพอสมควรเลย ลองไปเล่นดูครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งสั่นกิ้ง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 จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ที่ผมลงนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีนะครับ วิดิกรอแป๊บมาแน่นอน เพราะว่าซื้อมาแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชม